ขอเพลงล่องใต้ด้วย ล่องใต้ไปตามเสียงเพลง กล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ มนรักจะแขวนแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุงามาลายเมืองใต้ใครเยือนเหมือนทุ่งวิมาน ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับเมื่อกี้ไม่ติด เอฟ ซี ระยองขอเพลงขออยู่ด้วยคน ขออยู่ด้วยคน ขึ้นต้นยังไงนะ ขออยู่ด้วยคนขออยู่ด้วยคน นี่บางแชร์อยู่ อ๋อคนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องเพ ตื่นตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเฉือนประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ เห็นแล้วแป๊บๆต้องโกงหัวจุก โอเคครับได้ครับ ไว้ก่อนอ่ามาเพลงต่อไปจะมาเลยจ้าเพลงเนื้อพอแล้วพอครับผมพอแล้วพอพอรู้มะรออยู่ตรงนี้ โอเคครับ ชอบใจ ชอบใจกันใหญ่ ขอบคุณครับ อ่าคุณแม่กลับมาจากไปเที่ยวเวียดนามแล้วนะครับบอกเลยว่าคุณแม่มาอยู่บ้านเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากแสนเข็ญกันสามคนพ่อลูก นะครับ ถูพื้นก็หาที่ไม้ม็อบไม่เจอ แล้วล้างจานก็ขี้เกียจกันสามคน โอ้เจริญ ขอบคุณครับ จ้าจ้า อุ้มลูกตามเมีย อุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบตามหา แก้วตา ของพี่ นี่ มาโบ อะไรนะแม่ น้องกงหัวจุกด้วยกิ๊ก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 กันนะแม่นะ โอ้ กันนิกาใช่ไหม กันนิกาไม่หนีประชุมแล้วใช่ไหมครับคุณครับ กันนิกา อยู่ไหน หัวใจพี่คร่ำครวญหา ทุกทุกที่ที่เราเคยใกล้ชิดมองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา ขอบคุณครับ ยังไม่อยู่แล้วนะได้เลยครับแม่ จับมือจ้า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  กล้องไหนจ้า โอเค โอเคครับ เอามา ไลฟ์สดคนแบกรักห้าร้อยแบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ อะไรนะครับผีเฝ้ารักอะไรนะอ๋อผิดผิดเลยนะ ผิดเพราะรัก ผิด ผิดเพราะรัก รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้คือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม ขอบคุณคุณพี่ซาวที่เพิ่มเอฟเฟกต์ให้เมื่อกี้เพราะเสียงแหบ ขอบคุณครับน่ารักมากถือว่ารู้ใจ ขอบคุณ อ่ะต่อกันเลยจ้ะ เอาแล้วกงหัวจุก แล้วก็เดินแพมากินน้ำไปแล้ว อ่ะน้ำอีกรอบนึงด้วย นกกรงหัวจุกคุณแม่เต้นด้วยนะมา อ่ะโบมาเต้นนกกรงหัวจุกกับแม่หน่อยเต้นเต้นเพื่อนหน่อยเร็วเร็ว นี่เต้นเต้น เต้นด้วยนกกรงหัวจุกเต้นเดี๋ยวได้ตังค์ เต้นได้ตังค์เนี่ย นะ คนไหนจ๊ะ พิธีกร พิธีกรเรามาเต้นนกกรงหัวจุกกันเพื่อนหน่อยสิ พิธีกรจ๋า มาเต้นนกกรงหัวจุกกับคนนี้หน่อย ปรบมือหน่อยจ้าปรบมือหน่อยจ้า อ่า พี่เชิญเลยจ้ามากระพือปีกกันหน่อย อ๋อแม่เดือนอยากเต้นด้วยใช่ไหม แม่มาเต้นดิ ประวัติการ อ่ะมามามาโบเต้นด้วยนะเอากระเป๋าวางซะจะได้กระพือถนัด อ่ะมาอาเซียงนกกรงหัวจุกครับ ถนัดไหมจ๊ะ ไม่เลยแต่พร้อมไหม มา เนี่ย ยืนแอนมาเขาเนี่ยมั่นใจ อ่ะ อ่ะเสียงนกกรงหัวจุกมันริกอ่ะ จอกกึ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 กจอกจอกลิกลิติแกวนเสียงเด็กอยากเป็นเจ้าของอ่ะ ขอบคุณมากครับทั้งนกทั้งสองอ่ะ นี่ หน้าพับเพียบรอเลยเร็วๆเด็กมารยาทนี่กราบแบบเบญจาคประดิษฐ์ด้วย กราบสามรอบ โอเค นี่ละ ได้ตังค์ได้ตังค์ มีเพลงอื่นอีกไหม นี่ครับรอลงไปรอข้างล่างก็ได้ครับ ขอบคุณครับ เต้นเพลงอื่นได้ด้วยนี่ทหารคนละห้าสิบบาท เฮ้ยเกินหน้าเกินตาเปล่า เกินหน้าเกินตาไปไหม โอ้ลงไปเลย พอแล้ว เดี๋ยวไปเจอหน้าเซเว่นอีกเนี่ยอยู่ใครหน้าเซเว่นไม่มีอยู่กับอยู่กับเพื่อนโอเคโอเคไม่ว่ากันไล่อ้อยคอยละนี่เรือนแพเรือนแพเอาน้ำมาอีกรอบสิ เดี๋ยวมันไม่ไหลลื่นแล้วเดี๋ยวจะพลาดนะคนรอรอซ้ำเยอะ <coughs> มา เรือนแพนะครับตอนสุดท้ายที่เราเคยร้องกัน ขอบคุณมากครับ <coughs> ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับผมไม่มีผิดพลาดไร่อ้อยคอยรัก ไรอ้อยแห้งเช้าเพราะ อ้อยไม่อยู่ อ๋อไม่เอาแล้ว เอาใหม่ ไรอ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยา คา อ๋อ อันนี้รวยใหญ่นะแต่กำไรอันใหญ่ เอาไว้ให้หนูนะ ถอดเลยเดี๋ยวแม่ถอดเลย อ่ะจ้า เธอคือดวงใจ เอาขอมาใครขอมา อ๋อฝากมาได้ครับ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกันอะไรโบได้ตังค์อีกแล้ว ทำไมได้ตังค์อีกแล้วล่ะอยู่เฉยก็ได้ตังค์ด้วย เออ ไอ้นี่มีนะ เอออยู่เฉยคนก็เมตตาเนี่ย ดีดี อยู่ยาวๆลูกเวิร์กพอยต์ อ่ะโลก เอามายืนที่เปิดได้ตังค์อีก โลกมีความหมา จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ รักคุณยิ่งกว่าใครแล้วกันนะครับขอบคุณครับมะไม่รู้เท่าไหร่ ไม่ได้นับเลยขอบคุณครับมะ ได้มั้งแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ นับให้ไม่เป็นไรครับแม่ มา